เสนอลงโทษเพียงแค่ตักเตือน และส่งไปยังท่านอาจารย์พรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาเพื่อที่จะให้บรรจุเรื่องในการประชุมของคณะกรรมการวุฒิสภาต่อไป ผมเห็นว่ากรณีนี้เมื่อคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภาได้สอบสวนเสร็จแล้ว ขอความกรุณาให้ประการที่ 1เปิดเผยผลการสอบสวนต่อสาธารณชนภายใน 7 วัน 2 บรรจุเรื่องผลการพิจารณาของคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภาต่อที่ประชุมวุฒิสภาพิจารณาให้ทันก่อนหมดสมัยประชุมวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ จึงกราบเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาขอความกรุณาท่านอาจารย์พรเพชรวิชิตชลชัยได้โปรดบรรจุเรื่องผลการสอบสวน
โปรดทราบ
ของคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภา
ขณะนี้เพลิงไหม้บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
กรณีนายธานีอ่อนละเอียด
ตรวจสอบ เพลิงลุกลามจนไม่สามารถควบคุมได้
ซึ่ง ถูกร้องเรียนโดย
ขอให้อพยพออกจากสำนักงานบุคลากรใน
ท่านอาจารย์สมบูรณ์ทองบุราณอดีตสมาชิกวุฒิสภา
ชน อพยพไปยังจุดรวมพลบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาเดี๋ยวนี้
พี่ฮู้สวัสดีครับ
โปรดทราบขณะนี้เพลิงไหม้บริเวณสะพานสองสำนักกำกับและตรวจสอบเพลิงลุกลามจนไม่สามารถควบคุมได้
สวัสดีท่านผอ. รักษาความปลอดภัยที่เคารพทุกท่าน ครับ
ขอให้อพยพออกทุกสำนักงานบุคลากรในสถานชุมชน
วันนี้มีการซ้อมดับเพลิงพอดีนะครับ
อพยพไปยังจุดรวมพลบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาเดี๋ยวนี้
ก็ขอขอบคุณท่านสื่อมวลชน ที่มาฟังการแถลงข่าวในวันนี้และผมเห็นว่าตามข้อบังคับจริยธรรมนั้น ข้อ 16 ต้องให้ข้อมูลข่าวสารตามข้อเท็จจริงแก่ประชาชนหรือสื่อมวลชนอันอยู่ภาย ใต้ความรับผิดชอบของตนถูกต้องครบถ้วนและไม่บิดเบือนจึงขอให้ท่านอาจารย์พรเพชรวิชิตชลชัยบรรจุผลการสอบสวนของคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภาในสมัยการประชุมนี้ขอกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ